ล้างโต้นะคะเนาะหลังจากนอน ต้มเนาะค่ะเนาะ น้องม้าของเราก็หยอกกันนี่ค่ะ สวัสดีค่ะขอผู้ชมเสียงที่ Channel นะคะเนาะค่ะ ได้เวลาน้อง แววแววเขาคอกแล้วค่ะหลังจากนอนน้ำหอยนะคะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นจากน้ำแล้วล้างโต้นะคะเนาะหลังจากนอน ต้มเนาะค่ะเนาะ น้องม้าของเราก็หยอกกันนี่ค่ะ ไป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  นะคะ กล้วยนี่ มักหยอกเลยไอ้เจ้าเจ้ากล้วยนี่ ค่ะนี่ก็เย็นแล้วนะคะเนาะ เมฆฝนก็ไล่แต่บ่ยอมตกเนาะค่ะ ไปหน่อยเร็ว ไปไปไป ส่วนลุงลุงใบก็เอาหนองงัวไปแล้วนะคะเนาะ หนองงัวเพิ่นย่างเร็วนะคะเนาะหนองควายเพิ่นสา ไปแต่แวว หอมเจ้าไม่โลนะคะ ไปไปเร็วเร็ว สามดำแลนลงนาไปแล้วนะคะเนาะโอ้เจ้าสามดำ อยู่ข้างหน้านะคะเนาะ มาหน่อยไปเร็ว ไปไปไป ไปแจ๋วไปเร็วหน่อยเร็ว ค่ะ แจ๋วแววเพิ่นกะ ยางก่อนแม่เพิ่นอู้นแม่เพิ่น ต้มเตรียมต้มเตรียมเนาะค่ะเนาะค่ะ อิ่มแห้งหลายเนาะค่ะสิยางยากในสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แตวแววกับ อ่า เจ้าเจ้าค่ะ ยางเร็วกว่าแม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะหอดผงนะคะเนาะ ผงหวยเท่านี้แหละค่ะนี่ค่ะ น้ำหอยก็บกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีฝนก็ไล่แต่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะเหมือนจะตกค่ะ แต่ว่าก็ลอยหายเมิดเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ร้อนแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ น้องม้าก็เฮากับบ่ไปกับลุงบัดเนาะค่ะเนาะถ่าไปกับเฮานี่ค่ะ สามดำค่ะกับเจ้าไมโลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอย่าแวะเร็วนี่ค่ะน้ำคลองกะ คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มากบ่ บ่หลายกะสำเก่าบ่ขึ้นบ่ลงเนาะค่ะเนาะน้ำคลองของเรา ไปไปเร็วแต่ว่าน้ำห้วยลงแน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะไป แตวแววน้ำหนาไปแล้ว ไปหน่อยป้า ทำแล้ว ไม่มีแดดแต่ว่า บรรยากาศอบเอานะคะมื้อนี้เนาะ ค่ะลมก็บ่มีเนาะค่ะเนาะสังเกตใบใหม่ บ่ไว้เลยค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศอึมครึมเนาะค่ะมาแต่แววไปรีบเลย น่ะน่ะเป็นสิกับน้องมานี่สิบ่ค่อยถือกันปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสามดำนี่ก็สอบไปหาไก่ไก่เขาเนาะค่ะเนาะสามดำ อู้นดำหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปไก่น้องแต้แววบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะแต้แววเขาสิไล่เนาะค่ะเนาะ ไก่สิฮอดคอกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปแต้แววไป ถึงทางปูนเนาะค่ะเนาะ ไก่หอดคอกเขาแล้วไป ว่าสิหอดแต้แววนี่ย่างสาแห้งเนาะค่ะเนาะ น้องงัวเขาไปหอดแต่โดนแล้วไปหน่อยไปเร็วเร็ว ไป เร็วเร็วเร็วผุนมีรถมาเนาะค่ะเนาะ มาเห็นแต่แววอยู่หันละหัน ไล่แต่แววแล้วล่ะ ซาโอเอเนาะค่ะเนาะแวหันแวหนีเนาะจ๊ะเนาะ ค่ะ ไปไป นะคะท้องฟ้าก็เริ่ม ใสแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะตอน อ่าแรงค่ะเป็นตอนเช้ากับตอนบ่ายกับไล่เมฆเนาะค่ะเนาะ ไปไปไป ใส่ถอดของเขาแล้วเนาะค่ะเนาะขอจบคลิปไปได้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องของเราค่ะคุณศรีทำดี Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไปนะจ๊ะเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ